สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาเริ่มกันเลยจ้า วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ยางยืดกับกางเกงนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแค่นั้นนะแม่นะ <laughs> มาจ้าเริ่มกันเลย อันดับแรกจับเป้าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาโพ้งก่อนนะคะ รอบนี้ง่ายมากแม่ ใช้จักรโพ้งชีวิตไหลลื่น มาทีนี้เรามาเก็บด้านข้างค่ะ เริ่มจากเป้ามาก่อนแล้วก็ไล่มาข้าง ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็เก็บเป้าขากางเกง จบนะแม่นะวิดีโอนี้ แต่เราจะไปต่อด้วยการใส่ยางยืดตรงเอวเนาะ หาเป้ามาแม่ จะเร็วไปไหนเนี่ย แกวิดีโอนี้แค่3นาทีแกเชื่อใช่ไหมมายางยืดต่อยางยืดแนะนำให้จุด4มุมนะคะ ไม่จุดไม่ได้นะ เดี๋ยวยางยืดรอบเอวจะไม่สม่ำเสมอนะคะ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ ทีนี้จับชิ้นหลังขึ้นมาแล้วก็เอาตะเข็บยางยืดที่เราเย็บ แล้วก็จุดชนตะเข็บ จุดชนตะเข็บ4มุมเลยนะคะ ใช่ จุดชนตะเข็บได้ ค่อยๆทำไปแม่ จุดชนตะเข็บ งานตัวนี้ดาไม่ได้ใส่ดีเทลอะไรเยอะแยะนะจ๊ะ เพราะมันเป็นงานแบบชุดใส่เล่นอยู่บ้านเนาะ ชุดใส่นอนอย่างเงี้ย ก็เลยแบบดีเทลก็เลยไม่ลงเยอะให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะไปต่อด้วยขอบเอว พับขอบเอวลงมาแล้วก็เย็บเลยตามขนาดยางที่เราทำไว้เนาะ ดึงมือให้ตึงนะคะ จนถึงข้อต่อ แล้วก็ดันผ้าลง แล้วก็บีบให้แน่นๆ และยางตรงขอบเอวมันจะได้แบบว่าไม่หลวมเนาะ ถ้าเราดึงผ้าตึงๆ ดึงมือตึงๆเงี้ย เสร็จทีนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยปลายขานะคะ ใกล้แล้วแม่ วีโอนี้ฉันแบบไม่ speed เลยนะ speed นิดเดียว เพราะมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะ ทีนี้ปลายขาดารีดมาแล้วพับรีดมา4เซนนะคะ อันนี้เราจะพับเย็บทบ2รอบก็ได้แล้วแต่แม่นะ แต่ดาจะพับเย็บแค่นิดเดียว เพราะดาต้องการให้ปลายขามันใหญ่เนาะ ก็จะอยู่ประมาณพับข้างในนะ1เซน แต่ข้างนอกน่าจะอยู่ประมาณ2เซนครึ่งด้วยซ้ำ <laughs> 2เซนครึ่งถึง3เซนด้วยซ้ำข้างนอกอะ เอาที่แม่แบบสะดวกอะ จะ2เซน3เซนก็ได้นะ2เซนครึ่งก็ได้ เอาพับทบ2รอบไปเลยได้ ใช่ ง่ายดี ค่อยๆทำไปแม่ เสร็จเรียบร้อยฝั่งหนึ่งก็มาต่ออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเนาะฝั่งนี้ พับเข้าไปนิดนึง รีดพับรีดมา4เซน แล้วก็พับเข้าไปข้างใน1เซน แล้วก็เย็บโดยรอบ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะวิดีโอนี้โอ้ยังไม่จบแก เดี๋ยวฉันจะโชว์ท้ายวิดีโอ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะแม่นะจะเป็นเสื้อที่มาคู่กับตัวนี้นะคะ ขอเวลาดาตัดต่อนิดนึงดาเพิ่งจบกางเกงไป เดี๋ยวน้องมานั่งตัดต่อ pattern กับตัดต่อ วิธีเย็บนะ เดี๋ยวดาจะลงให้เร็วที่สุดไม่วันพรุ่งนี้ก็วันถัดไปนะคะ วิธีเย็บเสื้อนะจ๊ะ เอาวิธีกางเกงไปก่อนเนาะ โอเค ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะวิดีโอนี้นะจ๊ะ ไปผลิตชุดนอน